ที่ชุมพรเนี่ย ลานบ้านลานเมืองเพิ่งไปทำมาชาวบ้านเขาเคยทำประมงพื้นบ้านอยู่อยู่ดีๆกรมป่าไม้ก็ไปไปประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเข้า อุทยานทั้งเกาะทั้งน่านทะเลตรงนั้นแล้วก็ทั้งชายหาดตรงนี้ด้วย ตรงชาวบ้านทำการประมงพื้นบ้านถูกจับทุกวัน เพราะว่าบุกรุกอุทยาน อันนี้มันจะเป็นของท้องถิ่นหรือเปล่าเพราะเขาเกิดอยู่ตรงนั้นมีหลักฐานว่าสมัยรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จประพาส ยังจะต้องแวะแวะผ่านเนี่ยนะครับมาแวะรับน้ำจืดที่นั่น แสดงว่าชุมชนเนี่ยอยู่มาเก่าแก่เขาก็ทำการประมงแถวนั้นมาก็แก๊กก็แก๊กเป็นร้อยปี แต่แล้วตอนนี้เขาประกาศเขตอุทยานปุ๊บขึ้นมาเนี่ย เป็นส่วนกลาง
เขาแล้วเขาอยู่ได้ไหม
ตอนนี้นี่เขาถูกจับเนี่ยเมื่อกี้นี้มา
อันนั้น
มาที่รัฐสภามาร้องกับวุฒิตรงเนี้ย
คือนั่นเป็นเรื่อง เรื่อง กฎหมายว่าด้วย ว่าด้วยป่าไม้ว่าด้วยอุทยาน ต้องมาว่ากันว่า กฎหมายนั้นว่ายังไงชาวบ้านอยู่ก่อนอยู่หลัง แต่ถ้าสมมุติว่า ตามกฎหมายชาวบ้านมีสิทธิ์อยู่
อืม
กระจายอำนาจพูดกันเรื่องว่าชาวบ้านควรจะดูแล
ทรัพยากรตรงนั้นไหม
ท้องถิ่นของตัวเอง
อืมอืมใช่
นะครับท้องถิ่นตัวเองก่อน ว่าจะบริหารจัดการดูแลกันเองยังไงทีนี้ถ้ายากขึ้นไปอีกหน่อยนั้นเป็นเรื่อง ชาวบ้านกับอุทยานชาวบ้านกับป่าสมมุติว่าชาวบ้านเขาอยู่ได้แล้วนะ
อืม
ถ้าชาวบ้านอยู่ไม่ได้เนื่องจากไปอยู่ไปอยู่ทีหลังการประกาศเขตนั้นเป็นในเรื่อง
ชาวบ้านอยู่ได้อยู่อ่า
เมื่อชาวบ้านอยู่ได้แล้ว ไม่ใช่ปัญหากระจายอำนาจเท่านั้น ในในกรณีอุทยานหรือป่า เป็นเรื่อง เราจะให้มีป่าชุมชนไหม
อืม
ถ้ามีป่าชุมชนก็คือจัดความสัมพันธ์ระหว่างคนกับป่า เสียใหม่ แทนที่จะบอกว่าให้คนอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ป่านี่ก็เป็นของกรมป่าไม้ดูแลนะ คุณอย่าเข้ามาเข้ามาผิดกฎหมายทำนั่นทำนี่ผิดกฎหมายหมด แล้ว กรมป่าไม้จะดูแลแต่เพียงผู้เดียว
อืม
นะครับแล้วก็จะ
อ่ะตอนนี้กรมป่าไม้เขาว่างั้น
ดูแลรักษาป่าปลูกป่าทั้งหมด
กรมป่าไม้เขาว่างั้นห้ามไม่ให้คนอื่นเข้า
อันนั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหากระจายอำนาจเสียทีเดียว
แต่เป็นปัญหา
เป็นปัญหา คนกับป่าจะให้อยู่กันหรือไม่
แล้วป่าไม้จะเอาไง
แล้วก็การที่ป่าไม้ไปดูแลแทนชาวบ้านแล้วบอกว่าชาวบ้านไม่เกี่ยวชาวบ้านไม่ใช่เจ้าของป่าชาวบ้านไม่มีส่วนอะไรกับป่าเลย
อืม
ถ้ากรุณาก็จะให้แวะเข้ามาเก็บของป่าได้บ้าง
อืม
มันพิสูจน์แล้วในหลายสิบปีมานี้ว่าไม่สามารถรักษาป่าไว้ได้เป็นวิธีการที่ล้มเหลวอย่างชัดเจน
ซึ่งต้องให้ชุมชน
ต้องส่งเสริมให้ เกิดป่าชุมชนก็คือคนอยู่กับป่าแล้วแบ่งผลประโยชน์ระหว่างรัฐกับประชาชนในท้องถิ่นนั้นเพื่อให้ประชาชนรักษาป่า
คือถ้าคิดอย่างรัฐมนตรีก็ไม่มีปัญหา
ทีนี้
แต่ปัญหาที่ผมหยิบตัวอย่างขึ้นมาซึ่งเป็นตัวอย่างจริง บังเอิญไอ้เกาะที่ว่านั้นนะมันมีรังนกด้วย
ครับ
แล้วทางการก็เคยให้สัมปทานรังนก
ครับ
แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเมื่อหมดสัมปทานปั๊บเนี่ยรายได้ก็จะเป็นของท้องถิ่น
ครับ
ทีนี้กรมป่าไม้บอกว่าเป็นเขตอุทยานเรียบร้อย ป่าไม้เขาขอเอี่ยวค่ารังนกอีก เพราะว่าเป็นเขตอุทยาน เขาต้องเอาเงินอันนี้ไป เป็นค่าธรรมเนียมของกรมป่าไม้จะได้เอาไว้ใช้สอยในการดูแลอุทยาน เอาสิ ท้องถิ่นจะทำยังไงทีนี้
อันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเฉพาะว่า ว่าจำเป็นจะถ้าสมมุติว่าเขาอ้างกฎหมายอย่างนั้นก็เป็นเรื่องว่ากันตามกฎหมายไปแต่ถ้าถามทางนโยบายว่าจำเป็นต้องอย่างนั้นไหมนะครับต้องเอาผลประโยชน์จากรังนกมาเพื่อผู้รักษาป่าอะไรนี่ผมคิดว่าถ้าถามทางนโยบายให้ให้ความเห็นนะ
อืม ครับ
ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องแบบนั้นแล้ว ถ้ามันอยู่ใกล้ชาวบ้านยกให้ชาวบ้านไปส่วนอุทยานทั้งอุทยานนั่นนะผมยังมีความเห็นว่าและโดยโดยนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับ ต้องให้ประชาชนอยู่กับอุทยาน
อืม
แล้วก็ช่วยรักษาอุทยาน
อืม
โดยมีสภาพเป็นเจ้าของร่วมกับรัฐ
แต่ที่ผม
แล้วแบ่งประโยชน์ให้กับชาวบ้านไปในการดูแลรักษาอุทยาน
ครับ
จึงจะรักษาอุทยานไว้ได้ถ้ากรมป่าไม้คิดจะดูแลรักษาอุทยานเองและให้ชาวบ้านไม่เกี่ยวจะไม่มีทางรักษาอุทยานนั้นไว้ได้แต่ว่าเมื่อรักษาอุทยานได้ถ้าชาวบ้านอยู่ด้วยกันได้ผลประโยชน์จากอุทยาน แบ่งให้ชาวบ้านนะครับ เสร็จแล้วชาวบ้าน มีรายได้รายได้จากรัฐรายได้จากท้องถิ่นนั้นแล้วเนี่ย จะบริหารดูแลตัวเองอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องกระจายอำนาจเราจะต้องกระจายอำนาจให้เขา
รัฐมนตรี ที่ผม
ดูแลตัวเองให้มากๆ
หยิบอันนี้เนี่ยเพราะว่าทำให้ผมนึกถึงคำของอาจารย์ธเนศ ว่าตัวอุปสรรคของการจะกระจายอำนาจจริงๆเนี่ยก็คืออำนาจจากส่วนกลางที่ยังไม่ค่อยอยากจะกระจายไม่ใช่นโยบายของรัฐมนตรี แต่ยกตัวอย่างอย่างเช่นอุทยานอย่างที่ว่ากรมป่าไม้ก็ยังบอกว่าต้องอำนาจส่วนกลางเห็นไหม เสร็จแล้ว <laughs> มันก็มีปัญหาทับซ้อนหมดเลยรังนกก็ดีทรัพยากรการดูแลทรัพยากรท้องถิ่นก็ดีเนี่ย ในที่สุดเนี่ยชาวบ้านจะไปตีกับใครไอ้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นที่พูดนั่นนะครับ เขาก็ลุกขึ้นและเที่ยวนี้เนี่ยในอำเภอเห็นด้วยกับชาวบ้านอีกด้วย ทางจังหวัดเห็นด้วยกับชาวบ้านแต่ทางป่าไม้มาอีกกรมหนึ่งเลยมาจากพระราชบัญญัติอีกอันหนึ่งเลยเนี่ย อันนี้จะมีปัญหาใช่ไหมครับเรื่องของการกระจายอำนาจในที่สุด
โอนได้ฮะ โอนอำนาจได้
โอนได้
โอนอำนาจ
เราก็ทำแผนให้โอนโอนอำนาจ
โอนอำนาจได้ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงคือว่าถ้าคืออย่างถ้านโยบายของรัฐบาลชัดเจนก็จะพยายามทำให้อำนาจ
อืม
มีการกระจายไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้น ถ้ามีกฎหมายฉบับไหนมันขัดแย้งกับท้องถิ่น มันเป็นลิดลิดรอนละเมิดผลประโยชน์ของท้องถิ่นก็ต้องแก้ไขนี่เป็นปัญหาทางการเมืองซึ่ง
แก้เพื่อลดอำนาจ
ประชาชนก็ต้องเลือกรัฐบาลหรือว่า ต้องแก้ไขกฎหมาย